ถุงถุงถุงเงินมานานได้ยังลูก
มาถึงก็มากินน้ำแดงก็เข้ามา
อ๋อ มาถึงมากินน้ำแดงกับแม่เฮียงแล้ว
ครับอยู่กับพี่กิ๊ฟในห้อง
เออ แล้วนะนะ
พี่กิ๊ฟนอนอยู่ในห้อง
นะ นาจิ๊บอยู่ไหมลูก
อยู่ข้างคนน้ำแดงให้ถุงเงินกิน
อ๋อถุงเงินได้กินน้ำแดงแล้วไป
ครับ
ไปหาปู่ดำไปนั่งสมาธิมาปู่ดำให้อะไรลูก
ให้หวยมาครับให้หวยอ่ะยังไม่บอกก็เหนื่อยอยู่อ่ะ
ยังไม่บอก อ่ะถุงเงินเหนื่อยอยู่
ของเงินเหนื่อยอยู่ครับน้ำน้ำแดงอยู่
โอ้กินน้ำแดงอยู่อืม
ของเงินง่วงนอนมันนอนแล้วนั่งสมาธิทั้งคืนนะพ่อสองวันนะกับวันหนึ่งอ่ะ
เออ
ของเงินไม่ได้กินอะไรเลย
อืม
ปู่ดำบอกว่าต้องอดทนนะ
เออ ปู่ดำให้อดทนให้นั่งสมาธิ
ปู่ดำบอกว่าให้อดทน ของเงินไม่กินอะไรเลยหิวก็หิวอ่ะ
โอ้ยถุงเงินต้องอดทนนะลูกอยากได้หวยอยากได้รางวัลที่หนึ่งมาให้พ่อถุงเงินก็ต้องอดทน
ครับ
จะได้สามตัว
ผมคิดถึงไม่เพียงอ่ะผมเข้าไปไม่ค่อยนานแล้วก็ถึงถึงไม่เพียง
อืม เหรอ
ครับ
อืม ไม่ต้องเป็นห่วงแม่เฮียงไม่ต้องเป็นห่วงพ่อหรอกลูกเพราะว่าพ่อกับแม่เฮียงแม่เฮียงก็ทำงานอยู่ในกรุงเทพ อ่าพ่อก็ ทำงานอยู่ที่อุดร ถุงเงินก็ไปนั่งภาวนาอยู่กับปู่ดำนั่นแหละจะได้หวย อ่าเอาตรงๆมาให้กับ เอฟ ซี ฝากกับ เอฟซี
สองมันเหนื่อยว่ามันเหนื่อยอ่ะมันไม่เหนื่อยอ่ะ
อืม
กินอะไรเลยอ่ะ
โอ้
สองหูดำทับของเงินเข้าไปแค่น้องเงินเหนื่อยอ่ะ
เหรออืมอดทนนะลูกอดทน นะ
แม่ที่ก็เปิดพัดลมให้นะก็กินน้ำแดงบอกว่าเงินอยู่คุยกับพ่อไปนะแล้วจะออกไปทำงาน
เออ ก็ต้องเอ่อเป็นยังไงลูกในถ้ำปู่ดำเล่าให้พ่อฟังหน่อยมีอะไรไหมลูก
ที่ทองเยอะมากพ่อเป็นห้องห้องเลยเป็นมากมากเลย
โอ้มี
มีมีทองเป็นห้องห้องเลยเต็มไปหมดเลยครับ
มีทองเป็นห้องๆเลย
ครับเป็นห้องห้องเป็นห้องเลยถุงเงินไม่เห็นเขาบอกว่ายังไม่ถึง ถือเอานะให้พี่เพียงรู้ก่อนไม่เพียงว่าถึงเวลาได้ถือแล้วถุงเงินต้องอีกนาน ถุงเงินต้องจะได้
เออ อืมถุงเงินต้องทำสมาธินั่งเสริมบารมีให้ตัวเองถึงจะมีทองเหมือนกับปู่ดำมาลูก
ถุงเงินอีกนานนะถึงจะได้เขาบอก
เพราะว่าเอ่อถุงเงินก็จะได้เอามาสร้างมาสร้างบารมีตัวเองในลูกถ้าได้ทองเยอะ
เขาบอกว่าต้องทนนะ
ต้อง
คนไหนอยากทำมีทองต้องทน
อืมใช่ใช่นะคนไหนอยากมีทอง
เขาบอกว่า ต้องมีทองของ เองต้องทนข้าวไม่ได้กินอะไรไม่ได้กินนะถุงเงิน
อืม
ปู่ก็ผ่อนทนข้าวไม่ได้กินอะไรเลยปู่เขาบอกว่าเขาไม่ได้กินอะไร
เออ
เขาบอกว่าเขาเป็นทิพย์
อืมก็ต้องทำให้ตัวเองอิ่มทิพย์ได้นะลูก
กินเลย
อืม
เขาบอกเป็นทิพย์เขาบอกยังไงถุงเงินก็ไม่รู้ว่าเป็นทิพย์ยังไงอะ
เออหนูเงินต้องนั่งภาวนาในลูกจะได้รู้ว่าอิ่มทิพย์คือยังไง อืม
เขาพูดมัน ก็ไม่เอาเหนื่อยอะพ่อเหนื่อยอะไม่ใช่ พ่อไปนั่งพิษสองวันกับคืนหนึ่งมันเหนื่อยแค่ไหนอะนะพ่อไม่ได้กินนะ
โอ้ต้องพยายามอิ่มทิพย์นี่คือจะอิ่มอยู่ตลอดเวลานะลูกจะไม่หิวนั่นแหละคืออิ่มทิพย์ ถุงเงินต้องนั่ง
ปู่ดำเขาบอกว่ามันอิ่มทิพย์อะมันอิ่มมันมันไม่รู้สึกว่าจะหิวอะปู่ดำมาก
เออ
น้องเงินต้องทำให้เหมือนปู่สิ เมื่อก่อนปู่ทำไม่ได้อะ
เออต้อง ต้องทำได้สิลูกพยายามเข้า ถ้าถุงเงินอยากจะให้พ่อมีเงินมีทองซื้อบ้านซื้อที่ ก็ต้องถุงเงินก็ต้องทำให้ได้ ถ้าถุงเงินทำได้แล้วถุงเงินก็เอาสามตัวมาบอกพ่อมันก็ จะมีเงินไปซื้อ ที่อยู่อาศัยเราตัวลูก ถุงเงินต้องพยายามทำให้ได้นะลูกเด้อ แล้วแล้วถุงเงินกินน้ำแดงอิ่มยังลูก
อิ่มแล้วก็ไม่เพียงมาซื้อให้ผมเงินนะ
อืมก็มีเฮียงซื้อไว้
เขาซื้อให้เยอะครับเขาซื้อเยอะมากเลยอะ
เออแล้วอิ่มยังลูก
อิ่มแล้วครับผมกินไปสองขวดแล้วครับ
โอ้เพิ่งกินไปสองขวดดีขึ้นไหมลูกเดี๋ยวนี้
ครับ ก็ยังเหนื่อยก็หมดนอนนะนี่ยังไม่รู้ว่าผมเข้ามาในห้องเนี่ย
อ๋อ อ๋อไม่ไม่เฮียงไม่รู้ว่าถุงเงินกลับมาเหรอ
ครับยังไม่รู้
อืม แล้วถุงถุงเงินก็ไปลงแม่เฮียงทันทีเลยเหรอ
ครับผมยังไม่รู้ว่าถุงเงินมา
อ๋อ
ถุงเงินก็บอกมาแล้วที่เขาบอกว่า ทำไมอะถุงเงินได้กินอะไรอะกินน้ำแดงเหรอ
อืม
ทำไม น้ำจิ้มจะให้ให้ให้ใส่น้ำแดงให้ถุงเงินหน่อยถุงเงินได้กินน้ำแดงอะ
เออ ถุง
ถุงเงินมาจากไหนอะก็บอกว่ามันอยู่กับปู่ดำมานะจี
เออถุงเงินไปในในถ้ำปู่ดำ
แล้วจีเขาบอกว่าขอคุยคนนะไม่อยู่แล้วแล้วจีก็
เออใน ในถ้ำปู่ดำมีทองแล้วมีอะไรอีกลูก
ก็มีเพชรอะพ่อเยอะมากเลยอะ
โอ้มีทองกับมีเพชรเยอะเลย
ครับ
เออลูกแก้วมีเห็นลูกถุงเงินเห็นลูกแก้วไหมลูก
เห็นครับ
โอ
ก็เป็น
้
ลูกกองไม้แบบเป็นเพชรก็คือเพชรทองพลอยคือพลอยเป็นเป็นเป็นก้อนๆก็มี
โอ้มันเป็นก้อนโก
คือกอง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 ไว้เป็นของใครของมันนะพ่อเขาไม่รวมกันนะ
โอ
ก็เป็น้แบบเป็นเป็นกอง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 ไว้เลยอะเยอะมากเลยอะ
โอ้ อืม
ปู่ถึงบอกว่าที่ไม่เฮียงก็มีเลยนะคุยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เขาบอกว่าหินผ่านไม่เฮียงเธอก็มีอ่ะ
อืม
พ่อดำจะให้
เออพ่อดำจะเอาไว้ให้แม่เฮียงอย่างเดียว
เขาบอกว่า ครับ
เออนั่นแหละเห็นไหมลูก
เขาบอกว่าจะให้แม่เฮียงอ่ะ
เออ พ่อบุญบุญบารมีของแม่เฮียงมีอ่าแม่เฮียงก็ต้องมีทรัพย์รอไว้แล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังรอรอให้บุญบารมีเกิดก่อนถึงจะเอาทรัพย์นั้นขึ้นมาสร้างตัวได้ ก็เหมือนกับถุงเงินนั่นแหละถุงเงินก็ต้องอ่าสร้างบารมีตัวเองให้แก่กล้า
แต่ไม่เพียงปู่ดำบอกว่าเพียงเขาจะไม่สบาย
ถุงเงินถึงจะเอาทรัพย์นั้นขึ้นมาสร้างได้ลูก อืม ถ้าถุงเงินไม่ไม่ยอมภาวนาไม่ยอมจำศีล จุงเงินถุงเงินก็จะไม่มีพลังเอาทรัพย์มาสร้างบุญกุศลให้กับตัวเองใน ภพหน้านะลูก ต้องพยายาม นั่งสมาธิให้ได้นะลูกเด้อ
ครับ
อืมแล้วปู่ดำบอกตัวไหนมาลูก
ปู่ดำก็ยังไม่บอกของเงินเลย
อืมปู่ดำไม่ยังไม่บอกถุงเงินเลยเหรอ
ก็ยังไม่บอกตัวเงินก็บอกตัวบอกไม่เพียงเองเลย
โอ้เขาบอกแต่ไม่เฮียงเอาไว้
จ้าก็จะบอกไม่เพียงเองเขาบอกทำไมให้ส่งมันมา
อืม
ก็บอกเธอเป็นเด็กอะเธอไม่ต้องรู้หรอกของเรื่องผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่พูดกับผู้ใหญ่
อ๋อ
เด็กไม่ต้องไปยุ่ง
อ๋อ อ๋อปู่ดำบอกว่าให้ถุงเงินนั่งทำสมาธิอย่างเดียว
ครับ
อืม
เขาบอกว่าให้นั่งให้ได้นะถุงเงินจะได้เหมือนตา
เออแล้วก็ส่วนเอ่อตัวเลขปู่ดำให้แม่เฮียงแล้วใช่ไหมลูก
ยังไม่ให้ครับยังไม่ให้เลย
อ๋อ
ได้ยินปู่ทำมาว่าเดี๋ยวปู่จะให้ไม่เลี้ยงเอง
อ๋อ เออ ปู่ดำว่าจะมาให้แม่เฮียงด้วยตัวเองใช่ไหมลูก
นะได้ยินเขาพูดอย่างนั้น
อืม อืม
เขาพูดกับคนชื่อ ใบอ่ะ
คนไหนลูก
เขาพูดกับคนชื่อใบผมก็ไม่รู้เพราะเพิ่งเห็นคนชื่อใบ
อืม
ชื่อแม่ใบอ่ะพ่อ
โอ้ชื่อ ชื่อแม่ใบ
ครับ
อ๋อเขาพูดกับแม่ใบใช่ไหมลูก
นะ
ปู่
เขาว่า ต้องไปให้ให้ให้แม่ใบไป เมื่อวานก็ให้แม่ใบมาหาไม่เสียงนะพ่อ
โอ
เมื่อวานก็แม่ใบมาให้แม่เลี้ยงได้เยอะเยอะเลยเห็นเขาเสกก็ก็มาว่าอันหนูเอาไปให้ให้เฮียงนะ
้
แม่ใบก็มาหาแม่เลี้ยงตรงนั้นก็ไปแล้ว
อ๋อ
แล้ว
อ๋อ
หนูบอกว่าฝากตัวแม่เฮียงด้วยนะฝากยายยายฝากฝากตัวแม่เฮียงด้วยนะ
อืม
แม่ใบเขาก็บอกว่าจะไปหาแม่เฮียงไม่ต้องเป็นห่วงหรอก แล้วเราจะต้องมันก็ภาวนากับปู่ทำไปเลย
อ๋อ อืม อืมเอ่อปู่ดำให้แม่เอ่อให้ยายใบนี่หาบทองมาให้แม่เฮียงใช่ไหมลูก
ครับ
อ๋อ และตัวเลขที่แม่ใบบอกแม่เฮียงอ่ะใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
มันเป็นเลขอะไรลูกเลขสามตัว ท้าย หรือว่าสามตัวหน้าลูก
ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงไม่ไปก็พูดกันกับปู่ดำบอกว่านี่ไปให้เมียมัน
อ๋อ
บอกก็คุยกันตรงนั้นไปนั่งสมาธิ
อืมถุงเงินต้องนั่งสมาธิอย่างเดียว
ใช่ครับแล้วก็คุยกันหลังนั้นก็ได้ยินเห็นแต่ไม่คุยกันแต่ไม่ได้พูดอะไรก็บอกว่าจะไม่เงียงไม่เงียง
อืม อืม
ของเงินไม่ต้องเป็นห่วงไม่เงียงนะเดี๋ยว แม่ใบจะไปหาไม่เงียงเอง
อืม
ของกันพยายามนั่งสมาธิให้เหมือนปู่ดำเลยนะลูก
อืม อืม เลขนี้ต้องรอกับปู่ดำอย่างเดียวนะลูกเนาะ
ครับ
อืม ถุงเงินหายเหนื่อยยังลูก
ของเงิน ยังไงครับ
อืม ยังไม่หายเหนื่อยเลย อืม
ครับ
อ๋อเอาถุงลงถุงเงินกินน้ำแดงแล้วก็พักผ่อนนะลูกนะ
คร
อืมัอ่า
บ
เดี๋ยวให้แม่เฮียง ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวพ่อ อาจจะคุยกับแม่เฮียงอีกครั้งหนึ่งนะลูกเด้อ
ครับ
เอาลูกเอาแค่นี้เนาะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะนอนพักก่อนนะ
ครับครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ เอาครับ เอฟ ซี ครับถุงเงินคนมาลงแม่เฮียงโดยกระทันหันเนาะครับเนาะพอไหวก็นึกว่าแต่แม่เฮียงโทรมา บาดนี้พอถุงเงินอ่าเพิ่นว่าเป็นถุงเงินว่าสันว่าเพิ่นออกมาจากถ้ำแล้วปู่ดำให้นั่งสมาธิอยู่ในถ้ำแต่ว่าส่วนตัวเลขเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมก็คือเป็นเลขของปู่ดำที่ให้มาครับ เอฟ ซี ครับผม ครับตัวเลขที่อ่าน้องถุงเงินบอกเนาะครับเนาะ ว่าปู่ดำมาให้แม่เฮียงตัวนี้นะครับเด้อ เจ็ดหนึ่งเก้าครับพี่ครับผม เพราะว่าบอกแม่เฮียงไว้แล้วว่าสันว่า ปู่ดำเอามาให้แล้วนะครับ เจ็ดหนึ่งเก้าตัวเดียวครับพี่ครับผม น้องถุงเงิน เอาเลขปู่ดำมามาให้แม่เฮียงย้ำให้อีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ มาด่วนครับถุงเงินเพิ่นมาด่วนครับพี่ครับผมพอไว้ อยู่ในวัดนะครับก็เลยตั้งกองขึ้นคุยกับเพิ่นเมื่อกี้ครับพี่ครับ คุยแล้วเพิ่นก็ว่าเลขปู่ดำเอามาให้แล้วว่าสันว่า เพิ่นไปเพิ่นไปจมว่าปู่ดำให้นั่งสมาธิเพิ่นเมื่อยเพิ่นบ่ได้กินน้ำแดงว่าซั่นครับพี่ครับ พอออกจากถ้ำเพิ่นก็ดิ่งมาหาแม่เฮียงเลยนะครับเนาะ มาหาแม่เฮียงมาคุยกับแม่เฮียงครับพี่ครับผม บ่ได้คุยหยังกันล่ะครับ มาฮอดโรงล่างแม่เฮียงปุ๊บก็โทรมาหาพ่อไหวเลยครับ โทรมาหาบอกเลขตัวนี้เลยครับ อ่าบอกโทรมาหากับว่าเลขอยู่นำปู่ดำหั่นล่ะปู่ดำให้มาแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกถุงเงินนะครับเด้อ เพิ่นว่า ปู่ดำบ่ได้บอกเลขมาว่าซั่นว่า แต่ว่าเลขเพิ่นให้แม่เฮียงไว้แล้วว่าซั่นครับพี่ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับพี่ครับผมมักกะจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะถุงเงินมาด่วนครับพี่ครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านทุกคนครับผม